สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยในช่วงคุยเรื่องบอลกับผมต้องพานุวัฒน์กันเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้มาคุยเรื่องของพี่ตังสารัชอยู่เย็นกันหน่อย กองกลางกัปตันทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ล่าสุดเนี่ยเขาได้ออกมาเผยข้อคิดและข้อแนะนำดีๆครับให้กับดาวรุ่งของทีมกิเลนผยอง SCG เมืองทองครับ ต้องเกริ่นก่อนว่าในเมืองทองฤดูกาลนี้เนี่ยมีการให้โอกาสดาวรุ่งขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่หลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนากรสวัสดิ์ละคร แล้วก็มีซันดี้วงเดลี รวมไปถึงเพชรรัตน์โชติปละกรวิทยาสาและใครอีกหลาย ๆ คนนะครับ ซึ่งดาวรุ่งพวกนี้เนี่ยออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามีพี่ตังคอยช่วยแนะนำถึงการเป็นนักฟุตบอลอาชีพต่างๆ ซึ่งล่าสุดเนี่ยพี่ตังสารัชอยู่เย็นได้เผยความรู้สึก แล้วก็ฝากข้อคิดดีๆ ไปให้กับน้องๆเยาวชนในทีมกิเลนผยองผ่านทางเมืองทองทีวีนะครับ คือคำพูดของพี่ตังเนี่ยค่อนข้างดีมาก คือมันบ่งบอกว่าตอนนี้เนี่ยพี่ตังสารัชอยู่เย็นโตขึ้นมากๆนะครับ คือเข้าใจว่าสมัยก่อนพี่ตังก็เป็นดาวรุ่งมาแล้วขึ้นมาก็มีเป็นรุ่นพี่อย่างพวกธีรศิลป์แดงดาธีรทรบุญมาทันกวินเนี่ยอยู่ในทีมนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยนักเตะรุ่นพี่ใหญ่ๆออกไปหมดแล้ว ก็เป็นพี่ตังสารัชอยู่เย็นที่ก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีม แล้วก็เป็นรุ่นพี่ซีเนียร์ในทีมคอยสอนและคอยกระตุ้นน้องๆนะครับ พี่ตังสารัชเขาบอกว่าในช่วงวัยรุ่นเนี่ยแน่นอนนะครับ มันมีสิ่งที่อยากให้ทำมากมายหลายสิ่งเลย ส่วนมากเรื่องหลักๆ ที่เขาจะเน้นย้ำให้กับนักเตะดาวรุ่งในทีมกิเลนผยองเนี่ยคือเรื่องเวลาและก็เรื่องของวินัยในการฝึกซ้อมสองสิ่งนี้ต้องมีให้มากๆนะครับ เขาย้ำให้กับบรรดาดาวรุ่งในทีมเสมอเลย นอกจากนี้ในเรื่องของนอกสนามเนี่ยพี่ตังสารัชก็ย้ำกับดาวรุ่งพวกนั้นว่าต้อง control ตัวเองให้อยู่นะครับ เพราะตอนนี้ก้าวขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพ มันต้อง control เรื่องต่างๆ ให้อยู่ ไม่งั้นมันอาจจะถลำลงไปได้ เพราะฉะนั้นต้อง control ตัวเองให้อยู่เยอะๆนะครับ แล้วก็เรื่องการมาซ้อมเนี่ยพี่ตังเขาฝากย้ำนักเตะดาวรุ่งในทีมว่า การมาซ้อมอย่างน้อยต้องมาก่อน 1 ชั่วโมง หรือสักครึ่งชั่วโมง เพื่อมาเตรียมตัวจากนั้นลงไปซ้อมได้เลยนะครับ นี่ครับเป็นเรื่องที่พี่ตังสารัชฝากถึงน้องๆเรื่องการมาซ้อมเนี่ยคือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ คือในฟุตบอลเจลีกเนี่ย เห็นได้ชัดเลยเขาจะมาซ้อมก่อน หรือมาก่อนเวลาเนี่ย1ชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงครึ่ง ขณะที่ในระดับยุโรปเนี่ยประมาณนี้ทั้งนั้นนะครับ เพราะเวลามา ถึงสนามซ้อมก่อนเนี่ยมันได้มีเวลาการผูกเชือกรองเท้า ได้มีเวลาการเตรียมตัว ได้มีการวอร์มร่างกายก่อน จากนั้นเนี่ยพอเข้าสู่โปรแกรมฝึกซ้อมมันได้พร้อมครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องมาก ก็เป็นคำพูดของพี่ตังสารัชอยู่เย็นที่ออกมาฝากถึงบรรดาดาวรุ่งกิเลนผยอง ขณะที่เขายังได้อัปเดตเรื่องของแฟนสาวของเขาอย่างพี่จ๋านะครับที่ได้ตั้งครรภ์แล้วก็ได้รู้เพศของเด็กเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปรากฏว่าพี่ตังสารัชอยู่เย็นได้ลูกชายนะครับ โอ้โห ตังจูเนียร์ครับไม่แน่ครับในอนาคตอาจจะเป็นนักฟุตบอลตามรอยของพ่อๆก็ได้ หรือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยบรรดาอดีตนักเตะเมืองทองรวมถึงนักเตะเมืองทองเก่าๆเนี่ยส่วนใหญ่ได้ลูกผู้ชายกันทั้งนั้นนะครับอย่างเช่นพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาก็ได้ลูกชาย2คนแล้วก็มาพี่ตังสารัช อยู่เย็นนะครับก็ได้ลูกชายแต่กว่าจะคลอดเนี่ยก็ต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่ๆนะครับขณะที่โกอุ้มก็มีลูกชายอยู่แล้วอ่ะอันนี้เป็นเรื่องราวของสารัช อยู่เย็นนะครับกองกลางกัปตันทีม SCG เมืองทองที่ผมนำมาเล่าต่อให้ฟังนะครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับคอมเมนต์เข้ามากันได้ครับใน channel ต้องซุยวันนี้ผมต้องพานุวัฒน์ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ